สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า เข้าป่าหาเห็ดพ้อแล้วจ้า เห็นบ่นี่ ตั้งขอหม้ออยู่นี่ ก็เจอบักเห็บพร้อมพู้นแล้วเบิ่งนี่ คือสิหลายเนาะนี่ นี่ละจ้า พ้อแล้ว โอ้ย ดีใจเด้อ เบิ่งเด้อ สิถ่ายให้เบิ่งแล้วก็สิเก็บจ้า นี่ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดนี่ สภาพมัน ย่านมันเน่าอยู่นี่ นี่ นี่ นี่ดอกน้อยมันจ้า ดอกน้อยมัน ไป ไป มา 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 เบิ่งจ้า นี่ก็ดอกน้อยมันจ้า นี่กำลังขึ้นนี่ อุ้ย เห็ดอันเผิ้งขาลายจ้า เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดผงหมวกส้มนี่ล่ะ นี่ นี่กำลังขึ้นจ้า เบิ่ง ตะมุติมิอยู่นี่ แม่กับลูกนี่ ทางนี้ขึ้นจนแก่แล้ว เอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย อันนี้ทางนี้ขึ้นจนแก่แล้ว ย่านมันเน่าอยู่ดอก เบิ่งทรงนี่ นี่ นี่ โอ้ย โทษนะจ้ะ โทษหลายๆ มือไปจับกล้อง มือไปจับหน้ากล้องนะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ย่านมันเน่าอยู่ดอก เบิ่งแหน่ แต่มันขึ้นแต่ยามเหิงเพิ่งมาเห็นนะจ้ะ คิดว่ามันสิเน่าละลายนี่ เบิ่งเด้อ โอ้ย นี่นะจ้ะ เน่า สภาพเน่าแล้วแหละนี่ นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่ เด้อจ้าเด้อ เบิ่งคักๆ นี่ เน่าแล้ว เอาบ่ได้ โอ้ย อีหยังเนาะบาดนี่ นี่ก็เน่าจ้ะ ลูกมัน โอ้ย เน่า โอ้ย อันนี้ก็ เออ อันนี้สิได้อยู่ ได้ขามันจ้ะนี่ เอาไว้เนี่ย โอ้ย เนาะ นี่ โอ้ย ดอกอวบๆ นี่จ้ะ ดอกน้อยมันนี่ ได้คือกัน นี่ อันนี้ นี่ก็ดอกน้อยมัน โอ้ เห็ดตะเปาะอยู่จ้ะ เห็นไหม ตาฮักปะจ้ะ เห็ดอันเผิ้งขาลายหมวกส้ม เออ โอ้ย นี่เน่าแล้วเห็นบ่ อันนี้เน่าแล้วจ้ะนี่ โอ้ย เหลือตัวเนาะ นี่ เน่าแล้ว อันนี้ได้บ่ นี่ได้อยู่จ้านี่ นี่ได้อยู่ โอ้ อึบ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปเบิ่งสองดอกนี่สิได้บ่จ้า มีคนจับก็ โอ้ย อันนี้ก็สิบ่ได้ดอก เบิ่งทรงจ้า อู้ แต่ขาสิได้อยู่ดอกจ้านี่ นี่ แต่โอ้ย นี่ โอ้ย สภาพ โอ้ย เบิ่งแหน่ เน่าหมดแล้ว โอ้ย มาพ้อกันซ่า เบิ่งแหน่ แต่เสียดายค่ะพี่น้อง เห็นไหม นี่ เสียดายคักจ้า เบิ่งดอกน้อยมันสิ ดอกน้อยก็เฒ่าแล้วนี่ โอ้ เอาบ่ได้ นี่ดอกหนึ่งดอกน้อยมัน ถ้าเฮาบ่เก็บมันก็เน่าถิ่มคือว่าล่ะ เก็บมันไปซะ นี่จ้ะ เออ ได้อยู่อันนี้ ได้แต่ดอกจีน้อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ยเนาะ เสียดายนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะนะจ๊ะเนาะ เออ โอเคจ้ะ โอ้ย ได้อยู่กี่ดอกดอก โอเคนะจ๊ะเนาะ